กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอย สูตรมัดรวมนะคะ แอดมินเขียนผิดพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้65นะคะ เงินหลายพี่น้อง โอเคนะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สรุปกันก่อนพี่น้อง หลงลืมหมดแล้วนอยเฉพาะกิจนะคะ23นะคะ เจาะไม่เข้านะคะ63นะคะก็มาเนาะ63 36นะคะ ตัวเน้นตัวชอบนะคะ นอยพิเศษนะคะ97นะคะ97หลุดไปนะคะ80ก็หลุดนะคะ30เราก็ไม่ได้เอานะคะ65ก็หลุดนะคะ30ก็หลุด67ก็หลุดตัวเลขนะคะ ไม่มีตัวจะออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้แอดไลน์น้องสาวโซ่นะคะ แอดเข้ามาได้นะคะ ไลน์ฟรีนะคะไลน์กลุ่มเนาะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 5 มี 9 มี 2 มี 8 นะคะ ชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นของเราก็จะมีนะคะ มี 5 1 นะคะ 50 10 48นะคะ ก็จะเป็น40 80 03 97นะคะ97กับ96นะคะตัวเลขจะเขียนให้เห็นชัดๆนะคะเนาะ ไม่มันก็สีฟ้าเหมือนกันนะคะ ปากกาสีแดงก็หมดไปแล้วเนาะ ลองเขียนดูสิเผื่อมาวันนี้67นะคะหมดโอ้ย นะพี่น้องเนาะ67นะคะเห็นไหมพี่น้อง67นะคะ6กับ9เป็นตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี63นะคะ75 45 61 58 6 5กันเบิ้ลนะคะ เบิ้ลนะคะ ก็จะมี3 3 9 9 8 8นะคะ6กับ9เป็นตัวเดียวกันนะพี่น้องน้องสาวโซ่เขียนให้นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็น เบิ้ลนะคะคู่นี้นะคะส่วนชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นให้หมดเลยนะคะ30ก็ชอบนะคะ ก็40เนาะ58นะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะพี่น้องจ๋า บางทีตัวที่แอดมินเน้นให้นะคะ ก็มาบ้างนะคะมาตรงๆมาเป๊ะๆบางทีก็ เข้าแบบ ไม่เป๊ะมาตัวกลับนะคะแต่ว่าก็ยังดีที่มาตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ บางทีตัวที่แอดมินไม่ได้เน้นก็มานะคะตัวที่เน้นก็เข้านะคะเนาะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พี่น้องจ๋าสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ อย่าลืมแอด ID Line มานะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับวันนี้สาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวซูมให้เห็นใกล้ๆแป๊บหนึ่ง สำหรับวันนี้สาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่น้องจ๋ากราบสวัสดีจ้า